ปลากะพงนึ่งซีอิ๊วพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็วันนี้ก็จะพาไปหาปลานะครับจาก แหล่งวัตถุดิบเลยเราจะได้กินปลาสดๆอร่อยๆกันนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปด้วยเลยนี่เลยนะครับ ไฮลักซ์ รีโว่รุ่น ดับเบิลแค็บ Z Edition กระจังหน้าโครเมียมใหม่ หล่อสมกับเป็นรถกระบะตัวเตี้ยหน้ารอจริงๆครับ ด้วยเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ GD Super Power Generation 2 แรงจัดประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเครื่องยนต์ของเจ้าตัวเตี้ยหน้ารอคันนี้นะครับก็ขนาด 2.4 ลิตรให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าโว้ เครื่องยนต์เงียบไอเสียต่ำประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเลยนะครับรองรับน้ำมัน B10 และก็ B20 ลดมลพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ว่าแล้วก็ไปหาวัตถุดิบกันดีกว่า ก็มีคูลบ็อกด้วยกล่องใส่ความเย็นใส่ไป ไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้ำเราจะหายเย็น ขับรถก็ต้องฟังเพลงนะครับก็เดี๋ยวจะฟังเพลงจากแอปพลิเคชันในโทรศัพท์โดยการใช้ Apple CarPlay นะครับ เสียบสายเข้าไปแล้วก็เสียบกับโทรศัพท์นะครับ นี่ปึ้งนี่นะครับ ฟังเพลงก็จะไปด้วยโหมด Eco Mode นะครับก็เป็นโหมดประหยัดพลังงานไปเลยครับ แต่รถคันนี้ก็มีระบบความปลอดภัยมากเลยนะครับก็จะมี ถุงลมนิรภัย3จุด แล้วก็ระบบเบรกนี่จะเป็นระบบเบรก ABS เลยนะครับเราจะมีระบบกระจายแรงเบรกอีกนะครับ EBD ปลอดภัยสุดๆ ว้าว บนสะพานวิวสวยมากเลยเดี๋ยวจะพาไปชมว่าบนสะพานนี้วิวสวยยังไง ถึงแล้วครับแหล่งวัตถุดิบของเรานี่ ทะเล ต้องมีปลาแน่นอนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ขึ้นเรือ ไปหาปลากัน <laughs> จริงๆแล้วนะครับแหล่งที่มาของวัตถุดิบของเราก็คือนี่นะครับบ่อปลา ไม่ใช่ว่าจะไปหาในทะเลนะครับไม่ใช่เดี๋ยวขออนุญาตครับกินน้ำก่อน เล่นโทรศัพท์แป๊บ ก็มาดูนะครับ Toyota เขาก็จะมีเทคโนโลยี T-Connect by Toyota นะครับก็จะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับ ข้อมูลของรถนะครับคันนี้ก็จะมีฟังก์ชันค้นหารถยนต์นะครับแล้วก็กดเข้าไป นี่นะครับก็จะรู้เลยว่าตอนนี้ รถของเราจอดอยู่ตรงไหน โอ้โห ถ้าเป็นเถ้าแก่ก็สามารถรู้ได้เลยนะครับว่า รถของเราจอดอยู่ที่ไหนลูกน้องเอาไปไหน หายร้อนแล้ว ได้เวลาจับปลาแล้วหิวแล้วไปครับไปก็ได้มาแล้วนะครับปลากะพงสดๆจากแหล่งเลยนะครับแต่อยากจะให้สดกว่านี้ก็ต้องลงไปกินในบ่อเลยได้ปลาเรียบร้อยแล้ว ไปครับ กลับไปทำอาหารกันดีกว่า นี่นะครับปลากระพงของเราก็เอาไป ขอดเกล็ดแล้วก็ควักเอาไส้ออกแล้วนะครับตอนนี้ก็ บั้งเรียบร้อยพร้อมที่จะ นึ่งตัวใหญ่ยาวมากเลยนะครับนี่ก็ บั้งเป็น3ซี่เดี๋ยวก็จะทำน้ำราดนะครับ ซอสหอยนางรม นี่เป็นโชยุนะครับซอสญี่ปุ่น ซีอิ๊วขาวก็2ช้อน น้ำมันงา1ช้อน เราจีนนะครับ พริกไทยด้วย ปลาของเรานี่ก็จะโรยด้วยขิงซอยนะครับ พริกแดงซอย ซอสของเราก็ราดเลย นึ่งด้วยไฟแรง30 นาที ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างหมดเวลาแล้วก็มาดูกันนะครับ นี่สวยงามมาก เสร็จแล้วก็จะใส่ต้นหอมซอย ขึ้นช่าย อบต่ออีก2 นาที น้ำจิ้มนะครับ พริกขี้หนูกระเทียม ขิงหั่นเต๋า มะนาว เต้าเจี้ยว น้ำปลา น้ำตาล ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ
ว้าว
ตัวใหญ่มากเลยนะครับตอนนี้นะครับถ้าเทียบกับปลามี่แล้วก็ โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มาก ไม่มีการรีรอ เต็มปากเต็มคำ เมนูปลาแบบนี้ก็ นี่นะครับ แมวต้องมาเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ ก็ต้องขอบคุณรีโวนะครับที่พาไปหาวัตถุดิบในวันนี้ สำหรับใครที่ใช้รถขนของทำมาหากินนะครับหรือใช้ในชีวิตประจำวันคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รอพร้อมขับขี่ปลอดภัยไร้กังวลนี่เลยไฮลักซ์รีโวรุ่น ดับเบิลแค็บ Z Edition ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ